มีคำถามที่ถือว่าเป็นคำถามสำคัญมาก เพราะว่ามันโยงกับทุกคนในประเทศที่ฝึกสมาธิแล้วเกิดความเข้าใจผิดเรื่อง ทำสมาธิแล้วไม่นิ่ง ไม่นิ่ง เน้นคำนี้นะครับ ผมขอเรียนนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ย วัตถุประสงค์ของสมาธิเนี่ยไม่ได้ทำให้นิ่งนะครับ คุณกำลังเข้าใจผิดทุกคนเลย แบบนี้ไม่ไม่ได้เลยนะครับ ไม่คือไม่ว่าที่ไหนเขาจะสอนว่าให้นิ่งเนี่ยคุณลองฟังผมก่อน นะฮะแล้วลองพิจารณาตามความเป็นจริง การทำสมาธิจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ให้ดูที่ผล ทำแล้วไม่นิ่งเช่นยังไงเช่น เรานั่งนั่งไปแล้วเราก็ฟุ้งใช่ไหมคิดไปเรื่องนั้นเรื่องนี้เราก็บอกว่าโอ๊ยไม่นิ่งแล้วสมาธิไม่ได้แล้ว เฮ้ยผมบอกเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว คุณไม่ได้ผิดนะ ธรรมชาติของความคิดน่ะเราห้ามไม่ได้นะครับ ทุกคนในโลกแม้แต่พระอรหันต์ก็ต้องคิดนะครับ ท่านนั่งนั่งเนี่ยจิตมันจะไหลออกไปเองนะครับ เรามีหน้าที่รู้สึกตัวเท่านั้นว่าตอนนี้มันคิดแล้วนะให้รู้ว่าคิดให้รู้ว่าคิด ไม่ใช่ทำให้นิ่งทำไม่ได้นะครับอย่าไปทำแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเครียดตายเลย คนที่ บอกว่าทำแล้วปวดหัวเนี่ยเพราะคุณพยายามที่จะทำให้นิ่งธรรมชาติของจิตเนี่ย มันจะเหมือนกับอย่างนี้ครับเหมือนกับเวลาคุณหิวเนี่ย คุณคุณสั่งให้มันหิวไหมท้องเรา คุณสั่งให้เราให้เราอิ่มได้ไหมไม่ได้นะครับ หิวหรืออิ่มเนี่ยเกิดแต่เหตุ ถ้าเราทานข้าวไปจนมากพอมันจะอิ่มแต่ถ้าเราไม่มีข้าวในกระเพาะ เราก็จะหิว ใช่ไหมฮะความอิ่มหรือหิวเกิดจากเหตุของมัน คราวนี้ เราเนี่ยในเมื่อลักษณะเดียวกัน การที่เราคิดเนี่ย เราไม่สามารถที่จะไป สั่งให้มันนิ่งได้นะครับไม่มีใครทำได้เลยนะครับอย่าเข้าใจผิดข้อนี้เด็ดขาด แต่สมาธิที่ถูกต้องคือการที่คุณโฟกัสอยู่ นะครับกับคำภาวนา พุทโธพุทโธพุทโธไปสักพักหนึ่ง จิตมันก็จะไหลไปคิดใช่ไหมครับคือเขาเรียกว่าฟุ้งนะฮะ เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับจิตต้องไหลออกนะครับ เมื่อแต่ว่าทำไงเมื่อจิตไหลไปคิดให้รู้สึกตัวว่าจิตไหลหรือให้รู้สึกตัวว่าคิดหรือไม่ต้องเอาคำพูดอะไรทั้งสิ้นนะครับรู้สึกตัวก็รู้ในใจเราว่าอ๋อมันคิดแล้ว มันไหลแล้ว ดังนั้นเวลาคนมาถามผมเนี่ยบอกว่านั่งแล้วไม่นิ่งผมบอกเฮ้ยคุณมาเรียนใหม่ คือเรียนแบบนี้ทำให้คนเข้าใจผิดมากเลยทุกคนทำสมาธิได้หมด แต่คนที่ไม่ได้เรียนรู้อย่างเป๊ะๆอย่างถูกต้องมันจะมีเหลื่อมเบี้ยวไปตรงเบี้ยวไปตรงนี้จนทำให้เราเกิด ฟังจากเขามาแล้วเราก็ไม่ได้รู้ลึกครูที่สอนบางทีก็สอนเป๋ไปเป๋มาเยอะแยะเนี่ยทั้งทั้งโลกเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเมื่อ ทำกรรมฐานอารมณ์ดีก่อน ข้อหนึ่งเลยนะครับอารมณ์ดีสมาทานศีลห้า ขอพระกรรมฐานเสร็จแล้วก็ภาวนาไปถนัดว่าอะไรพุทโธพุทโธดูลมหายใจแล้วก็โฟกัสแต่คำภาวนานั้นไป จิตไหลแล้วรู้จิตไหลแล้วรู้แค่นี้จบไม่มีคำว่านิ่ง ไม่ถ้าเรามัวแต่ไปคิดถึงคำว่านิ่งเมื่อไหร่จะนิ่งคุณรู้ไหมนั่นคือนิวรณ์มันกั้นทันทีไม่ให้คุณทำสมาธิได้ทั้งที่คือคุณก็ทำได้ทุกคนแล้วถามว่าพวกเราถามว่าอาจารย์แล้วควรนั่งได้เวลานานเท่าไหร่ ไม่มีเรื่องเวลาผมไม่เคยบอกเลยคำว่านิ่งคำว่าเวลาไม่เกี่ยวคุณนั่งไปได้สิบวินาที ก็ถือว่าใช้ได้แล้วคุณนั่งไปได้หนึ่งชั่วโมงก็ถือว่าใช้ได้แล้วแต่หลักการมันอยู่ที่ว่าคุณอยู่กับคำภาวนาแล้วรู้สึกตัวเวลาจิตไหลรู้สึกตัวเวลาจิตไหลแค่นั้นแหละคุณก็กลับมาภาวนาต่อเท่านั้นเองนะครับแก้ความคิดใหม่นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เบสิกมากแล้วก็ไปสอนไปบอกกันจนทำให้คนที่ทำสมาธิจะเครียดจะตายบอกว่าอาจารย์หนูทำแล้วไม่นิ่งไม่นิ่งผมบอกหยุดความคิดแบบนี้ทั้งหมด ถ้ายังไม่เรียนรู้สมาธิหรือพุทธศาสนาที่ถูกต้องจริงๆคุณถามผมก่อน นะฮะผมมี ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด คุณถามมานะฮะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด นะครับหรือว่าเด็กวัดสองก็ได้ ดี อี เค ดับเบิลยู เอ ดี สอง อันเนี้ยเดี๋ยวผมตอบให้ ส่วน ในเรื่องของสมาธิ แบบอื่นหรือเจริญสติเดี๋ยวผมบอกให้แต่ว่าเราเราเคลียร์เรื่องว่านิ่งไม่นิ่งก่อนว่ามันมาห้ามพูดเรื่องนี้ไม่มีเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เอออีกนิดหนึ่ง <laughs> ต่อให้ ถึง เวลาที่เราโฟกัสกับอารมณ์ของเราหนึ่งอารมณ์เพ่งหนึ่งคำภาวนาหรือเราจะเพ่งแสงเทียนหรือเราจะเพ่งลูกแก้วอะไรนี่คือหลักการเดียวกันหมดเลยนะ ถึงเวลามันจะเข้าฌานไปเองทีละระดับทีละระดับ เพราะฉะนั้นจะยังไงก็แล้วแต่มันจะเข้ายังไงก็แล้วแต่คุณโฟกัสอยู่แต่สิ่งนี้ ไอ้นิ่งไม่นิ่งอ่ะเรื่องของมันนะ